แล้วmoomallตกลงว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าmoomallเนี่ยใช้รูปแบบของการ ทำธุรกิจแบบเครือข่ายนะครับ ก็คือการนำเอาส่วนแบ่งทางค่าการตลาดเนาะสินค้าทุกอย่างต้องบอกอย่างนี้สินค้าทุกอย่างเนี่ยมันมีค่าการตลาดอยู่แล้วนะยกตัวอย่างสินค้า 100 บาทใช่ไหมครับต้นทุนอาจจะ 50 บาท มีกำไรของเจ้าของสินค้าเนี่ยอาจจะ 20 บาทใช่ไหมอันนี้ก็ 70 บาทละอีก 30 บาทคืออะไรก็คืออาจจะเป็นค่าเนี่ยค่า marketing เนอะหรือว่าค่าช่องทางการขาย สมมุติเราเอาสินค้าเนี่ยไปฝากขายในร้านค้าต่างๆใช่ไหมเราก็ต้องแบ่งตรงส่วนนั้นเนี่ยค่าช่องทางการขายให้กับ ร้านนั้นด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรง 30 บาทตรงนั้นแหละตรงส่วนนั้นนะครับเราก็จะนำมานะมาแบ่งให้กับผู้บริโภคที่ชักชวนคนให้เข้ามาซื้อสินค้าในmoomallนะครับหรือว่าคนที่นำสินค้านั้นไปบอกต่อหรือว่าไป ขายต่อทำคอนเทนต์ชักชวนคนต่อในโลกออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบเนี่ยก็จะคล้ายคลึงนะกับการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับเพราะจริงๆธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาก็เอากำไรตรงนั้นเนี่ยมาแบ่งเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือเรามีสินค้ามากมายเลยไม่ใช่แค่สินค้าอย่างเดียวนะครับมีบริการหลายๆอย่างด้วยนะ voucher ไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคอนหรือว่าเติมน้ำมัน PT ใช่ไหมครับ ล่าสุดก็มีเข้าไปซื้อ voucher ของ Lotus นะครับก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าmoomallเนี่ยก็ไปดีลกับร้านค้าหรือว่าห้างต่างๆเหล่านี้นะครับ ไปดีลขอเปอร์เซ็นต์มาให้นะซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยเราก็ส่งกลับคืนให้กับผู้บริโภคหรือว่าสมาชิกของเรานั่นเองนะครับถามว่าผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่าใช่ไหมครับต้องบอกว่าไม่เคยทำนะครับแต่ว่าก็ต้องพูดจริงๆเลยว่าตอนแรกเนี่ยเราก็สงสัยนะว่าเฮ้ยเขาได้รายได้ได้เงินอะไรมาจากไหนกันนะครับแต่พอเข้าไปศึกษาเนี่ยเข้าใจ concept นะว่าเขาเอาค่าการตลาดตรงนั้นแหละมาแบ่งคืนให้กับสมาชิกเนี่ยเราก็ get concept เนอะเราก็ชอบรูปแบบนี้นะครับเพราะว่ามันสามารถนะหารายได้เสริมให้กับทุกๆคนหลายๆคนที่ตอนนี้มองหาช่องทางการหารายได้เสริมได้เพียงแต่ว่าmoomallของเราก็มี choice ให้เลือกมากมายเลยสินค้าที่ทุกคนสามารถ ซื้อแล้วก็ใช้จริงได้นะครับอันนี้ก็ผมก็เลยชอบนะรูปแบบนี้ครับผมถามว่าเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยทุกคนต้องศึกษาให้ดีนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะจริงๆธุรกิจออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยหลายๆอันนะมันเรียกว่าเป็นพอนซี่นะครับหรือว่าเป็นการหลอกลวงนะก็คือ เอาเงินค่าสมัครของสมาชิกที่เข้ามาใหม่ไปจ่ายคนเก่าแล้วก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ของmoomallเองเนี่ย แน่นอนว่าเราเอากำไรนะครับจากสินค้าจากการขายสินค้านะครับหรือว่า ค่าการตลาดที่แบรนด์แบ่งมานะครับให้กับแพลตฟอร์ม moomall เนี่ยนะเอาตรงนั้นแหละนะไปจ่ายคืนให้กับสมาชิกของเรา ซึ่งจะสังเกตว่าถ้าเกิดเข้ามาใน moomall นะสินค้าบางตัวอาจจะมีคะแนนน้อยมากใช่ไหมคะแนนน้อยก็คืออาจจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดน้อยหน่อยเนอะเพราะว่าสินค้าบางตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้มี gap นะหรือว่ามันไม่ได้มีค่าการตลาดที่เผื่อไว้เยอะมากนะครับก็บางอันก็คะแนนน้อยบางอันก็จะคะแนนสูงหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นกลุ่มเครื่องสำอางหรืออาหารเสริมเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่าการตลาดที่สามารถแบ่งออกไปบอกต่อออกไปได้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรานำมาจ่ายให้กับสมาชิกของเราครับ หลายคนถามว่าแล้วถ้าเกิดมาเป็นสมาชิกของ moomall เนี่ยสามารถทำรายได้ได้เท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยแต่ว่าผมบอกเอาข้อที่เข้าใจง่ายที่สุดก่อนละกันนะครับถ้าเกิดเปิดแอป moomall ขึ้นมาดูเนี่ยนะจะเห็นทุกสินค้าเนี่ยจะมีคะแนนใช่ไหมครับจะมีคะแนนถ้าเกิด คุณเป็นสมาชิกหรือว่าเป็น pacer กับ moomall เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถนะส่งตัว sale page นะครับไปให้เพื่อนของคุณได้นะแล้วถ้าเกิดเพื่อนของคุณมีการซื้อสินค้านะครับก็จะได้รายได้นะที่เข้ากระเป๋าทันทีเลยก็คือ 2.5 เท่าของคะแนนยกตัวอย่างสมมุติคะแนนคือ100คะแนนนะครับหรือว่า100 MP เนี่ยถ้าเกิดมีการแนะนำแล้วก็เพื่อนซื้อได้ปุ๊บนะครับเพื่อนซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินเข้ากระเป๋าทันที250 บาทนะก็คือ100คูณกับ 2.5 เท่านะครับอันนั้นก็จะเป็น ส่วนที่เราเรียกว่า cashback นะครับแล้วก็ cashback sale page นะที่จะเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นรายได้ active ละกันนะหรือว่ารายได้ที่เราต้องมีการ ทำหรือว่าต้องมีการใช้แรงของเราในการบอกต่อนะครับแล้วก็จะมีรายได้อีกส่วนหนึ่งนะซึ่งรายได้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะวิธีการคำนวณมันซับซ้อนนิดนึงนะครับคุณก็ต้องเริ่มนะอาจจะชักชวนเพื่อนๆนะครับเข้ามาเป็น